กราบสวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน episode ในเรื่องของโหมดการทำดอกไม้ถวายพระนะคะ วันนี้ในขณะที่เมื่อ episode ที่แล้วดิฉันได้สอนวิธีการเซตก็คือทำ mechanics ในการที่จะทำอะไรที่ดึงใบไม้ไว้ แล้วเราก็ทำได้แล้วน้องๆก็ทำเป็นหมดแล้วนะคะ โดยที่ใบเนี่ยดิฉันใช้ความชอบของตัวเองก็คือให้น้องทำด้วยใบหลากหลาย แล้วให้เขาดีไซน์เองก็ลองให้เขาอวดท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ว่าเขาดีไซน์ของเขาเองโดยที่ดิฉันไม่ได้เข้าไปสอนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยนะคะ ปล่อยตามใจเขานะคะ คราวนี้เราก็จะมาหา นี่เวลาเวลาทำอ่ะที่พี่บอกให้ใช้ turning table เนี่ย เราก็ดูว่าตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันยังขาดอยู่เงี้ย อย่างพี่พี่ก็เห็นว่ามุมเนี้ยพี่ยังขาดอยู่นิดนึง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเห็นไหมคะ มุมนี้พี่ขาดอยู่นิดนึงนะคะ พี่จะอาจจะเติมอีกนิดนึง แล้วก็อันเนี้ยท่านผู้ชมท่านฟังจะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นส่วนที่พี่ตัดมาจากส่วนนี้นี่แต่ว่าพี่ไม่ทิ้งมันเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ความงดงามของเขามันมีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งเขาไปนะคะดิฉันก็จะเห็นว่าตัวเองนี่คือสิ่งที่พยายามบอกเสมอว่าเราต้องใช้ turning table ก็จะมองเห็นตัวเองว่าอ๋อจริงๆแล้วส่วนตรงนี้ยังขาดไปนะคะ แล้วทิปที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยบางทีเราเห็นอย่างกรณีที่ดิฉันบอกอันเนี้ยดิฉันยังไม่ทิ้งเขาเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่สบายใจในการที่เห็นว่าจริงๆแล้วเราใช้ของที่มันไม่เขาเรียกอะไรคะไม่ใช่ยอดของมันไม่ใช่ทิปของมัน บางทีเขาก็อาจจะใช้ใบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแซมตรงนี้ปิดน้องปาล์มเห็นไหมว่าพี่ปิดมันมิดแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะออกมาคล้ายๆกับไม่ round shape นัก แต่พี่ก็สนุกสนุกออกมาไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะคะ เพื่อจะปิดตรงนี้หรือถ้าอยากจะให้มันเท่ากันจริงๆ แล้วก็ตัดมันสักหน่อยนึงก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่เหตุผลของเราก็คือเขาเต็มอยู่แล้วล่ะ แต่เราจะเติมเขาเพื่อให้เขาปิดความไม่สวยงามของอันนี้ใบนี้ อันนี้พี่ก็มีแต่พี่ไม่อยากปิดมันนะคะ ยังไม่อยากทำทีนี้จากตรงนี้แล้วเนี่ยน้องปาล์มเลือกดอกไม้เลย ลักษณะของดอกไม้ที่จะเหมาะกับการถวายพระเนี่ยน่าจะเป็นดอกไม้ที่ทนหน่อยอยู่สักสองสามวัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เลือกนักนะคะโอกาสที่จะมีดอกไม้ที่จะใช้ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นดอกกุหลาบ หรือดอกอะไรก็ได้ทรงกลมทั้งหลาย เพราะว่าเป็นกลมกลมมันก็ดีเหมือนกันจะได้เป็นพุ่มๆ
ค่ะ
ถวายพระใช่ไหมคะ หนูก็เลือกกุหลาบมาแล้วหนูก็เสียบไป การเสียบก็อย่างที่พี่บอกว่าไม่ควรจะสูงเกินไปกว่าตรงนี้
ค่ะ
แล้วหนูก็เสียบรอบๆให้สวยงาม จัดตามใจเลยค่ะ อยากจะได้ดอกอะไรสีอะไร เราคุยกันเรื่องสีไปแล้ว ซึ่งวันเนี้ยเราจัดมาเนี่ยสีมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ อ่ายกเว้นอันนี้ก็อาจจะได้ด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดอยากจะใช้นิดนึงก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถวายพระ แล้วก็มีทุกทุกอันนะคะ ยกเว้นอันนี้ที่พี่ไม่อยากให้เขาเด่น เพราะสมมุติว่าถ้าหนูใช้ลิลลี่ใส่เข้าไปเนี่ย มันจะจบเลย เนี่ยหนูดูสิคะ แล้วมันก็จะ คืออันนี้ก็แฉกแล้ว อันนี้ก็แฉก มีใบกลมอยู่เท่านี้เอง แล้วนี่ก็กลมเล็ก นี่ก็แฉก ตัวเขาเองเขาก็เป็นที่เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าลีเนีย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เป็นตรงๆ แล้วก็เป็นแฉกอยู่แล้ว เราใส่เข้าไปมันกลืนไปกับดีไซน์
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่น่ามอง เพราะนั้นเราน่าจะใช้อะไรที่เป็นฟอร์มกลมๆ แล้วแต่งเอาสนุกกว่า พี่ก็เลยไม่อยากให้ใช้ลิลลี่ ทิ้งเข้าไปก่อน เดี๋ยวดูซิเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากเขาได้ ก็จะให้พี่หยิบให้ก็ได้ หนูเอาสีอะไรคะ
ตัวสีขาว
สีขาวถวายพระนะคะ หนูจะใช้กี่ดอกก็ว่าไป เอ่อ เจ้าต่อจะใช้กี่ดอก ใช้สีอะไรลูก
ผมอยากได้สี
เดี๋ยวพี่จะขอขาวบ้าง
สีแดงแล้วกันครับ
อ่า มาอีกแล้ววาเลนไทน์ เดี๋ยวแล้วแต่จะใช้เท่าไหร่นะคะ อย่าให้เขาอยู่ข้างนอกนาน อ่า พี่จะใช้ของพี่หลากหลาย ก็ลองมาดูว่ายังไง แต่แน่นอนดอกไม้ที่จะใช้ได้ดีอย่างที่ดิฉันบอกว่า เอ่อ ต้องเป็น อ่า กุหลาบและถวายพระ สีขาวก็แสดงถึงความบริสุทธิ์ แต่ว่าถ้าเราไม่ ไม่ได้คิดในเรื่องนั้น ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นขาวนะคะ เป็นสีอะไรก็ได้ เราก็ใช้ ดิฉันก็ปักไปก่อนโดยที่ในหัวเนี่ยยังไม่ได้นึกเลยว่าจะไปกับสีอะไร แต่ว่า ดิฉันก็ใช้สีขาวไปก่อนนะคะ ในสมองยังไม่ได้บอกเลยว่าจะใช้สีอะไร แต่เท่าที่ดู อ๋อ พี่ลืมพูดเรื่อง เรื่องดอกกุหลาบนิดนึง ดอกกุหลาบเนี่ยจะมี อ่า เขาเรียกเพทัล ข้างนอกเนี่ยบางทีบางอันนี้ยังไม่เสียหายมาก แต่ก็ถือว่าเสียหาย เวลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดึงมันเนี่ยนะคะ ขอให้ดึงชิด ชิดเลยนะคะ แล้วจะดึงมันทิ้งเนี่ยดึงแล้วก็ดึงออกมา อย่างนี้เพื่อไม่ให้เขาช้ำเกินไป ก็ทิ้งนะคะ แต่อย่างนี้บางคนเขาก็ชอบ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำธุรกิจ เราค้าขายเนี่ย คนเขาจะมองว่าเราแบบว่าเอาของเก่าๆหรือของไม่สวยไม่สดให้เขา ฝรั่งเขาสอนพี่ว่าให้เอาออกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพี่ไม่ค่อยเอาออกเพราะพี่ว่ามันสวยของในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้หนูก็ทำแบบของหนูไป พี่มีความรู้สึกว่าพี่ไม่ได้อยากได้กุหลาบมากมายนัก อันที่พี่หักไว้เมื่อกี้เป็นไง พี่อยากได้นิดเดียว พี่ไม่ทำตามน้องปาล์ม หยิบได้ตามสบายเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าใบอันเนี้ยที่ดิฉันบอกว่ามันเป็นใบที่ตัดเหลือจาก ตอนการที่ดิฉันตัดทิปตัดยอดมันออก ดิฉันก็ใช้อันเนี้ยในการคุมมัน ถึงได้บอกว่าอย่าทิ้ง เพราะว่ามันมีประโยชน์ไง คุมมันก็มองไม่เห็นแล้วนะคะ แล้วก็ คนที่รู้ก็คือตัวเรา ประหยัดด้วย ไม่ต้องเสียตังค์ ก็ก็ไม่เห็นความเขาเรียกอะไรล่ะคะ ข้อด้อยของเขานะคะ ดิฉันไม่รู้สึกดีนักกับกุหลาบทั้งหมด ชอบอะไรที่หลากหลาย ดิฉันก็อาจจะไปเลือกอะไรอย่างอื่น เช่นว่า เออ เยปิรานะคะ ซึ่งก็เป็นดอกกลม ซึ่งจริงๆก็ไม่เหมาะนักกับการจัดกระถางนี้ตรงที่ว่าพูดไปแล้วว่ามันก็เป็นแฉกๆ โดยตัวมันเองเป็นแฉกๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราอยากได้ความสนุกด้วยในการทำงาน เราก็อาจจะใช้มัน ในแง่ที่ว่าสนุกดี เขาไม่ใช่ดอกเด่น แล้วก็น้องปาล์มอย่าลืมเรื่อง focal point ที่พี่บอกนะว่าตาคนมองเนี่ยมองปุ๊บมันจะต้องได้ความรู้สึกว่าเออเห็นเขาชัดๆนะคะ ต่อเร็วมากเลย อย่าลืมเดี๋ยวเร็วมากเดี๋ยวพี่เอาไปทำเป็นพนักงานจัดดอกไม้นะ นี่ ฉันก็จัดเป็นสองสองแล้วแต่น้องปาล์มไม่เอาใครเอาอันนี้ ใครไม่เอาก็ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เอาพี่เก็บนะคะ เพื่อให้เขาได้กินน้ำ อ่าแล้วพี่ก็มานั่งมอง เอ๊ะสีอะไรนะ ที่มันเหมาะที่จะไปกับดอกไม้ ที่เราจะจัด จะขอขโมย คาร่าลิลลี่สักนิดนึงได้ไหม เพราะว่า จริงๆตัวเขาเองเนี่ยเขาสวยแล้วเขาควรจะอยู่ทั้ง stem ยาวลงไปโชว์ความงดงามของเขานะคะ แต่ถ้าเกิดเราได้คาร่ามาในราคาที่ไม่ได้แพงมาก แล้วเราคิดว่าเออมันก็พอจะเอามาจัดอยู่ในแจกันของเราสวยๆได้ก็สามารถใช้ได้นะคะ ดิฉันมักจะตัดใช้แล้วก็อย่างเงี้ยพอตัดแล้วรู้ละว่าจริงๆเขาไม่สดเท่าไหร่อย่างเงี้ยเรารีบใช้ แล้วก็บางครั้งตัวนี้ดิฉันอาจจะไม่ทิ้งเก็บไว้ เพราะบางครั้งเราสามารถมาจัดแจกันได้ด้วย ที่ดิฉันเลือกเขามาเพราะว่าจริงๆเขามีสีม่วง ม่วงไปกับส้มได้ไปกับขาวได้ดิฉันก็เอามาแซมนิดนึงเพื่อให้มันดู มีความน่าสนใจขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ อาจจะเอา ไลเซนทัส นี่พี่เอามาเผื่อ สนใจไม่สนใจไม่เป็นไรนะคะ ขายของไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> นำเสนอนำเสนอ ต่อเก่งอะไปใหญ่แล้ว พี่ไม่ทันต่อแล้วดิฉันไม่เอาดอกใหญ่แต่ดิฉันก็มาเอาดอกเล็กๆย่อยๆของเขามาแซมแซมในส่วนที่ดิฉันเห็นว่ามันดูขาดหายไป อย่างนี้ เพื่อให้เกิดอะไร พี่ทำอย่างนี้เพื่อให้เกิดอะไรน้องปาล์มทำไมพี่ไม่เอาดอกใหญ่ทั้งหมดทำไมพี่ไม่เอาดอกเล็กมาทำอย่างนี้ น้องปาล์มเดาสิ
คือให้ความ
เราสอน
เด่นของตัวดอกไม้ยังคง
ใช่ ในเวลาเดียวกันเพื่อให้เกิดความอ่อนช้อยในการที่เราจะปักดอกไม้ลงไปจริงการปักดอกไม้เนี่ยเราต้องใช้เหมือนจับปากกาแล้วก็ปักนะคะ แต่ด้วยความที่ว่า พูดตรงเลยก็คือตามองไม่เห็นค่ะ นี่นะคะดิฉันก็ปักเข้าไปเพื่อให้เกิดความอ่อนช้อย ในแจกันของดิฉันนะคะ ในเวลาเดียวกันเราก็หมุนมอง พี่รู้และพี่ขาดตรงไหน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าดิฉันขาดส่วนนี้ ดิฉันขาดตรงนี้ที่จะทำให้เกิดสีขึ้นนะคะ แต่ดิฉันไม่รู้สึกอยากจะใช้ดอกไม้มากมายอะไรนักกับ กระถางนี้ ก็คิดว่าน่าจะ เติมนิดเดียวแล้วก็ จะพอแล้วสำหรับ การจัด ดอกใหญ่ๆทั้งหลายหรืออย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาแล้วมันจะตีกันเยอะไปดิฉันก็อาจจะตัด มันออก แล้วทำสั้นเลยเพื่อให้นี่นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะเพื่อให้เขามาอยู่เหมือนเชิง เชิงของตรงนี้ ไม่มีความเท่ากันเลยแต่เอามาแอบไว้ตรงนี้ นี่เป็นสไตล์ที่ดิฉันชอบทำคือแอบแอบไว้ ไม่ไม่อวดตนมาก นะคะ อันนี้เราใส่ดอกไม้ใหญ่ๆหรือที่เรียกว่าดอกที่เป็น focal point ได้เยอะพอสมควรสำหรับดิฉันดิฉันจะ ก่อนที่จะแต่งให้เขาสวยงามกว่านี้ด้วยอย่างอื่นนะคะก็คือฟิลเลอร์ทั้งหลายดิฉันก็อาจจะพอเท่านี้นะคะหรือว่าเมื่อเราหมุนดูแล้วเรารู้สึกว่า มันยังมีส่วนบางส่วนที่ตาเรามองไปแล้วเรายังรู้สึกว่า มันขาดนิดหน่อยดิฉันก็อาจจะหาดอกอะไรมาเติมแถวนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยค่ะแล้วแต่ว่าจะรู้สึกยังไงกับ แจกันของตัวเอง ฉันก็ไปเห็นอะไรแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหมแต่ลองดู ก็คืออันนี้น้องปาม พี่ก็ยังจะไม่ใช้สูงอยู่ดีพี่ก็ยังจะใช้ เตี้ยอยู่ดี เอามาทำให้ตรงเนี้ยทั้งๆที่มันไม่ได้ดึงสีขึ้นมาเลยนะคะท่านผู้ชมทุกฟังแต่ดิฉันมีความรู้สึกว่าเพื่อให้ตรงเนี้ยมันกินเนื้อที่ไปซะมันจะได้ดูแล้วพอเราหมุนโดยรอบ เราจะรู้สึกถึงความ balance ถึงแม้ดิฉันจะมีลิลลี่โผล่ขึ้นมาอย่างนี้แต่ดิฉันไม่หมายเพราะว่า มันจะเสียแล้วก็รีบเอามาใช้ไม่ใช่หมายถึงจะเอาของเสียถวายพระแต่ว่าเป็นของที่ เขาไม่ควรจะถูกทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ พออย่างนี้ปุ๊บก็เห็นดอกไม้ที่ปักเข้าไปแล้วขัดซึ่งเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องแก้ไม่ต้องดึงออกมาค่ะ ตัดให้ชิดลงไป ในส่วนที่มองไม่เห็นแล้วก็ทิ้งมันลงไป ไม่ต้องไปตัดมันทิ้งนะคะ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยากจะเติมซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ฟิลเลอร์อันนี้เติมหรือถ้ามีฟิลเลอร์อื่นมาเติม รู้สึกเราอาจจะมีเท่านี้ก็ได้เดี๋ยวเราลองมาเติมกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ อันนี้คือการใส่ดอกเขาเรียกว่าตัวดอกที่เป็นดอก ดอกเด่นละกันนะคะดอกที่เป็น focal point ใส่เข้าไป ตัวก็จริงๆแล้วโดยตัวมันเองค่ะทุกคนยก ให้ท่านผู้ชมดูมันก็สวยของมันแล้วโดยตัวมันเอง นะคะแต่ว่าทำไมมันควรจะเติมอะไรอีกนิดหน่อยอย่าเยอะนะคะ ส่วนมากดิฉันเห็นเติมกันเยอะๆแล้วก็พอเติมเยอะเนี่ย มันจะทำให้ดูแล้วความสวยของที่เราทำอยู่แล้วสวยเนี่ยมันหายไปนะคะสำหรับวันนี้ เวลาเราหมดลงแล้วจริงๆนะคะเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งใน episode หน้าที่เราจะเติมให้เขาเต็มที่แล้วก็สวยในกระถางหรือแจกันที่จะนำไปถวายพระหรือให้เพื่อนที่เรารักนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ